สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาของรายการเลาะรั้วอีสานเช่นเคยนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่สนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งที่นี่ครับกำลังถูกใช้เป็นสถานที่ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ ขอนแก่นเกมในระหว่างวันที่ สามถึงสิบสาม มีนาคมนี้นะครับและบรรยากาศที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ด้านหลังผมในขณะนี้นะครับเป็นบรรยากาศของการฝึกซ้อมในพิธีเปิดและพิธีปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะครับซึ่งก็เป็นความร่วมแรงร่วมใจกันของหลายๆภาคส่วนนะครับทั้งหน่วยงานด้านการศึกษาส่วนราชการต่างๆรวมถึงภาคเอกชนที่ร่วมไม้ร่วมมือร่วมใจกันทำให้การแข่งขันกีฬาแห่งชาติที่ขอนแก่นเป็นเจ้าภาพในปีนี้มีความสมบูรณ์มากที่สุดนะครับและนี่ก็คือบรรยากาศที่เราพาคุณผู้ชมมาดูกันในวันนี้ครับแต่ว่าในส่วนของข่าวต่างๆที่เราจะได้นำเสนอในรายการเลาะรั้วอีสานสัปดาห์นี้มีอะไรติดตามได้จากไฮไลท์กันก่อนครับ
เลาะรั้วอีสาน
เตือนเกษตรกรจังหวัดมหาสารคาม ปลูกข้าวนาปลัง ทั้งในเขตชลประทานและนอกเขตชลประทาน หวั่นกระทบภัยแล้ง สถานีโทรทัศน์เครื่องส่งอสมทจังหวัดอุบล ร่วมให้ความรู้เรื่องเทคนิคของการออกอากาศภาพและเสียงในยุคดิจิตอลให้กับนักศึกษาเทคนิคจังหวัดศรีสะเกษ และจังหวัดชัยภูมิจัดแสดงแสงสีเสียงสดุดีวีรกรรมเจ้าพ่อพญาแล
เลาะรั้วอีสาน
ในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดอุดรธานีในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีรัฐมนตรีหลายท่านลงพื้นที่จังหวัดต่างๆนะครับเพื่อที่จะไปสำรวจความพร้อมและไปดูสถานที่ในการพัฒนาโครงการต่างๆในอนาคตนะครับอย่างท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่จังหวัดสกลนครเพื่อศึกษาดูโครงการที่จะได้มีการนำเสนอในการพัฒนาจังหวัดในอนาคตครับ
พณท่านนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมที่จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดสกลนคร นายจรินทร์จักรภาคผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสกลนครพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสกลนคร ได้ให้การต้อนรับพณท่านนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมพื้นที่จังหวัดสกลนครและรับฟังข้อเสนอการพัฒนาแหล่งน้ำจากทางจังหวัดในเรื่องโครงการพัฒนาหนองหานโครงการแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำในเขตลุ่มน้ำสงครามและลำน้ำยาม การบรรเทาอุทกภัยน้ำหนองหานและการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองสกลนคร รวมทั้งโครงการก่อสร้างระบบกระจายน้ำตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดสกลนคร เนื่องจากจังหวัดสกลนครมีทรัพยากรน้ำเป็นจำนวนมากแต่ก็ประสบปัญหาในการเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งและประสบปัญหาน้ำท่วมในช่วงฤดูฝนดังนั้นในโอกาสที่พณท่านนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจังหวัดสกลนครในครั้งนี้ทางจังหวัดจึงได้เสนอโครงการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาแหล่งน้ำดังกล่าว ค่ะและหลังจากนี้พณท่านรัฐมนตรีพณท่าน นิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็จะออกเดินทางต่อไปที่อำเภอสว่างแดนดินค่ะเพื่อตรวจเยี่ยมบึงคำอ้อบ้านหนองทุ่มตำบลสว่างแดนดินอำเภอสว่างแดนดินนะคะและมีกำหนดการที่จะเดินทางต่อไปที่อำเภอคำตากล้าเพื่อตรวจเยี่ยมลุ่มน้ำสงครามที่สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าหมู่สองบ้านดอนคำตำบลแต้ตำบลนาแต้ค่ะอำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครกุลิศราสุทธิสมุทรทีมข่าวสถานีวิทยุอสมทจังหวัดสกลนครรายงาน
ส่วนทางด้านของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อไปเป็นประธานในการประชุมเรื่องของการส่งเสริมศักยภาพโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
นายแพทย์สุรวิทย์ คนสมบูรณ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดโครงการอบรมหลักสูตรพัฒนาเสริมศักยภาพผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในเขต สิบสี่ ร่วมกับวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุรินทร์จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุขภาพตำบลและผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองมีความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาการบริหารจัดการด้านสุขภาพ เป้าหมายผู้เข้ารับการอบรมเป็นผู้บริหารที่ยังไม่ผ่านการอบรมหลักสูตรผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจากสถาบันบรมราชชนกทั้งสิ้น เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คน จากจังหวัดนครราชสีมา สองร้อยยี่สิบสาม คน จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน จังหวัดบุรีรัมย์ สองร้อยหนึ่ง คน และจังหวัดสุรินทร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน โดยแบ่งการอบรมเป็น ห้า รุ่น รุ่นละ สอง สัปดาห์ซึ่งดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วเสร็จและในวันนี้ก็ได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการด้านการจัดการสู่การพัฒนาระบบบริการปฐมภูมิเขต สิบสี่ ขึ้นเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจ สามารถนำความรู้ไปใช้ในการปรับกระบวนทัศน์การบริหารและสร้างระบบงานให้มีประสิทธิภาพ ตลอดจนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน และตอนท้ายก็จะมีการมอบใบประกาศนียบัตรให้กับผู้ที่ผ่านการอบรมเสริมสร้างศักยภาพโรงพยาบาลสุขภาพตำบล เขตนครชัยบุรินทร์ที่จังหวัดนครราชสีมาขึ้น
การตรวจสอบการเบิกจ่ายว่าสถานที่จังหวัดใดสถานที่โรงพยาบาลใดได้มีการเบิกจ่ายมากผิดปกติเราจะตรวจสอบและจะดำเนินการโดยเฉียบขาดครับในเรื่องนี้เพื่อที่จะไม่ให้เป็น เพื่อที่จะควบคุม ไม่ให้มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตครับ
ค่ะ ชื่อสุกัญญาวชิรเพชรปานีนะคะ จาก ศูนย์แพทย์ชุมชนเมืองหัวทะเลค่ะ โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาค่ะ ได้เข้ามาร่วมอบรมหลักสูตรพัฒนาศักยภาพนะคะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ห้านะคะ ก็ต้องบอกว่าการรับประกาศในวันนี้เป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งของผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลค่ะ
ทีมข่าววิทยุอสมท จังหวัดนครราชสีมา นันทวัฒน์ อุ่มพิมาย รายงาน
เกษตรจังหวัดมหาสารคามออกมาเตือนพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามที่ปลูกข้าวนาปรังในช่วงนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องการอยากจะแนะนำให้เกษตรกรปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยมากกว่าเพราะว่าจะลดความเสี่ยงต่อความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากภาวะฝนแล้งในช่วงต้นปีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ
ที่จังหวัดมหาสารคามพบเกษตรกรปลูกข้าวนาปรังนอกเขตชลประทานกว่า เจ็ดพัน หวั่นประสบปัญหาภัยแล้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฝากเตือนเกษตรกรให้ปลูกพืชใช้น้ำน้อยผลตอบแทนสูงแทนจากรายงานสภาพการทำนาปรังหรือการปลูกข้าวในรอบที่สอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีผู้ปลูกข้าวนาปรังในเขตพื้นที่จังหวัดมหาสารคามทั้งในเขตชลประทานและนอกเขตชลประทานเกือบทั้งจังหวัดยกเว้นอำเภอกุดรังที่ยังไม่มีการปลูกรวมพื้นที่ สองแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ไร่ มีจำนวนที่ใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาในช่วงเดียวกัน เนื่องจากเกษตรกรได้รับผลกระทบข้าวนาปีในช่วงน้ำท่วม จึงทำให้ปลูกข้าวนาปรังเพิ่มขึ้น แต่สิ่งที่น่าห่วงคือ พื้นที่ที่มีการปลูกข้าวนอกเขตชลประทานมีอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย นาเชือก แกดำ ชื่นชม นาดูน ยางศรีสุราษฎร์ วาปีปทุม และอำเภอบรบือเนื่องจากอาศัยสูบน้ำจากแหล่งธรรมชาติ รวมพื้นที่กว่า เจ็ดพันแปดร้อย ไร่ ที่อาจจะได้รับผลกระทบภัยแล้งผลผลิตข้าวได้รับความเสียหาย สำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคามจึงได้ฝากเตือนให้เกษตรกรที่วางแผนจะปลูกข้าวนาปลังให้ดูปริมาณน้ำก่อนที่จะปลูก ทางออกที่ดีเกษตรกรควรปลูกพืชใช้น้ำน้อยแทน จึงขอให้เกษตรกรที่ยังไม่ได้ปลูกข้าวนาปลังให้งดปลูกเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น ควรหันมาปลูกพืชใช้น้ำน้อยอาทิข้าวโพด พืชไร่ และพืชผักที่ให้ผลตอบแทนต่อไร่สูงกว่าข้าวนาปลังทดแทน ซึ่งถือเป็นพืชเศรษฐกิจและสามารถทำรายได้ให้แก่เกษตรกรในช่วงฤดูแล้ง เกตกนกเขื่อนแก้ว ทีมข่าววิทยุอสมทจังหวัดมหาสารคาม รายงาน
เรื่องของการเมืองภาคประชาชนนะครับหรือว่าการที่ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นในด้านต่างๆนั้นก็ถือว่ามีความก้าวหน้าไปโดยลำดับนะครับช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดอุดรธานีนะครับเขามีการประชุมเสริมสร้างศักยภาพของภาคประชาชนนะครับในการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาในทุกๆด้านครับ
ที่ห้องประชุมโรงแรมนภาลัย เครือข่ายภาคประชาชนอีสานเหนือ จัดการประชุมพัฒนาศักยภาพเครือข่ายแกนนำภาคประชาชน แบบมีส่วนร่วมขึ้นในพื้นที่สำนักงานเขต แปด อุดรธานี ประกอบไปด้วย เจ็ด จังหวัดดังนี้ อุดรธานี หนองคาย หนองบัวลำพู เลย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทบทวนศักยภาพที่เกี่ยวข้องกับระบบหลักประกันสุขภาพ เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ทำงาน ที่เกิดขึ้นจริงระหว่างเครือข่ายภาคประชาชน เพื่อติดตามผลการดำเนินงานร่วมกัน และสรุปปัญหาอุปสรรคในการทำงาน เพื่อให้เกิดการพัฒนาระบบร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ ในการประชุมครั้งนี้ มีการแสดงความคิดเห็นต่อระบบหลักประกันสุขภาพ เป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่าน ซึ่งมีบอร์ดบริหารคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพชุดใหม่มาบริหาร ความมุ่งหวังของเครือข่ายประชาชนอีสานเหนือคืออยากทำให้ระบบหลักประกันสุขภาพมีคุณภาพดีขึ้น และมีการลงนามแถลงการเครือข่ายประชาชนอีสานเหนือ เพื่อแสดงจุดยืนของเครือข่ายประชาชนอีสานเหนือ ใจความดังนี้ ยึดมั่น รักษา และพัฒนาระบบประกันสุขภาพ ให้เป็นไปตามหลักปรัชญา และเจตนารมณ์ ให้ประชาชนคนไทยทุกคนได้รับบริการสาธารณสุข ที่มีมาตรฐานอย่างเท่าเทียม ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี โดยภาระด้านค่าใช้จ่ายไม่เป็นอุปสรรคที่ประชาชนจะได้รับสิทธินั้น และได้ร่วมกันกำหนดทิศทางอย่างมีส่วนร่วมในระบบประกันสุขภาพเกรียงไกรสุรขันธ์และทีมข่าววิทยุอสมทอุดรธานี รายงาน
นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานไปเรียนรู้ประสบการณ์การทำงานของพี่ๆนะครับคณะเจ้าหน้าที่ของอสมทที่จังหวัดศรีสะเกษครับไปดูภาพบรรยากาศในช่วงนี้กันครับ
สถานีเครื่องส่งโทรทัศน์อสมทจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมให้ความรู้กับนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา สถานีเครื่องส่งโทรทัศน์อสมทจังหวัดอุบลราชธานี ได้ร่วมกับ ดรสถาพร พรหมวงศ์ อาจารย์ประจำสาขาวิชา วิศวกรรมโทรคมนาคม คณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ไปบรรยายให้ความรู้แก่นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคจังหวัดศรีสะเกษ เรื่อง ดี เอ็ม บี Digital Multimedia Broadcasting เทคนิคของการออกอากาศภาพและเสียงในยุคดิจิตอล โดยนักศึกษาได้รับการถ่ายทอดความรู้จากประสบการณ์ทำงานจริงของเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิศวกรรมบริษัทอสมทจำกัดมหาชนในการบรรยายในครั้งนี้ ยุทธวุฒิสุนทรวิเศษอสมทอุบลราชธานี รายงาน
พักสักครู่หนึ่งนะครับแล้วกลับมาติดตามประเด็นข่าวอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อครับ
เลาะรั้วอีสาน